สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรายการ อ้วนผอมจอมซน วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการอัดวิดีโอ โปรแกรม OBS นะครับผม ช่วยติดตามได้เลยครับ
วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรมเกี่ยวกับ OBS นะครับผม มันไว้สำหรับการ อัดวิดีโอหรือการสตรีมมิ่งเกมนะครับผม ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็ให้ไปโหลด ได้เลยนะครับ ตามนี้ โหลดโปรแกรมเป็น Windows นะครับ ถ้าใครมี Mac หรืออะไรสักอย่าง แต่ผมใช้เป็นคอมพิวเตอร์เป็น Windows ก็โหลด ตามนี้ เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผม โหลดเสร็จจะได้มาแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็เอา OBS นี่แหละอัดไว้สำหรับการสอนนะครับ ถ้าของใครที่เป็นภาษาอังกฤษ ให้กดไปที่ Setting นะครับ แล้วจะมีทั่วไป Stream Output เสียงวิดีโอปุ่มลัด แล้วก็ Advanced เปลี่ยนภาษาได้จากตรงนี้ครับผม เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้ ทีม จะเปลี่ยนเป็น ค่าเริ่มต้นเป็นสี dark ผมเปลี่ยนเป็นสี dark อยู่แล้วปกติ อันนี้เกี่ยวกับ stream มีทั้ง Twitch YouTube Facebook Twitter อันนี้ Output อันนี้จะเป็นสตรีมมิ่งนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็น Recording ก็คือการอัดวิดีโอเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้อัดอยู่ เสียง Replay Buffer อะไรสัก <coughs> อันนี้เสียงการออกการเข้า วิดีโอ FPS ขนาดของการอัดวิดีโอครับผม Output เท่าไหร่อะไรสักอย่าง ปุ่มลัดแล้วแต่คุณจะถนัดเลยครับ อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าใคร จะแบบว่าอัดวิดีโอในโทรศัพท์แล้วแบบไม่มีโปรแกรมอัดวิดีโอในโทรศัพท์ก็ สามารถกดไปที่ตรงนี้ได้ครับ มันจะมีถ้าเกิดเสียบโทรศัพท์หรืออะไรสักอย่างก็ มันก็จะมีขึ้นให้เลือกว่า เราจะเอาโทรศัพท์หรือ คอมพิวเตอร์ปกติ การบันทึกวิดีโอมันเหมือนกับว่า มันมีหลายอย่างแบบวิดีโอเกม หรือวิดีโอที่แบบว่าอาจารย์อยากสอนแต่ไม่มีเวลาสอนก็ สามารถอัดวิดีโอแล้วก็ PowerPoint ได้นะครับ การอัดวิดีโอก็เข้าไปที่ Output Record อันนี้ปกติครับ มันจะมีสองหน้า ผมเอาหน้าที่สอง อันนี้ Output File File Path อันนี้ แบบว่าวิดีโอเราถ้าเกิดสมมุติว่าเราอัดเสร็จปุ๊บ จะให้วิดีโอเนี้ยไปอยู่ที่ โฟลเดอร์ไหนได้ไหน อันนี้ผมเอาเป็น วิดีโอ อยู่ไหนวะ อยู่สองอันนี้ครับ ผมเอาไว้นี่ ผมก็มีอัดเล่นไปบ้างนิดหน่อย อันนี้ถ้าเกิดเริ่มต้นเป็น 2,500 อันนี้ผม 8,000 ผมไม่รู้ว่าเขาใช้กันเท่าไหร่แต่ผมใช้แบบประมาณนี้ อันนี้ 250 ไม่ต้องปรับอะไรแล้ว อันนี้เป็น default format จะเปลี่ยนเป็น MP4 ก็ได้อะไรก็ได้ครับ อันนี้เป็นค่าพื้นฐานนะครับ default format อันนี้โอเค ที่เหลือก็ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไร มาดูที่เสียงครับ เสียงเป็น 48 ไอ Studio Desktop Audio ก็แบบว่า ถ้ามีลำโพงแบบไม่ได้ใส่หูฟังอะไรพวกนี้ก็ เป็นค่าเริ่มต้น อันนี้ผมไว้แบบว่า ผมใส่หูฟังไงแล้วแบบว่าอัดเวลาผมได้ยินเสียงอะไรแบบว่า ถ้าผมใส่หูฟังแล้วแบบถ้าเกิดตั้งเป็นค่าเริ่มต้นหรือว่าอะไรสักอย่างเหมือนกัน มันจะไม่มีเสียง เวลาอัดวิดีโอนะครับ เพราะว่าผมใส่หูฟัง หูฟังผมเป็นหูฟังบลูทูธเนี่ย อันนี้เป็นไมโครโฟน อันนี้ผมเป็นไมโครโฟนตั้งโต๊ะปกติก็เป็นไมโครโฟน USB ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พับเลย ไปกดอะไรสักอย่างไม่รู้ ที่เหลือก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไร วิดีโอ ถ้าเกิดคอมเคยดีๆก็เป็น 60 fps ก็ได้นะ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมอัดไว้แล้ว อัดเล่นนะครับ ไว้แบบว่าเล่นเกมอะไรพวกนี้ ถ้าผมฟังเสียงแบบอะไรสักอย่างเป็นเพลงหรือว่าอะไรมันจะ เข้าไปที่หูฟัง แล้วทุกคนก็จะได้ยินไปด้วยเพราะผมตั้งไว้ว่าเป็น เสียงในหูฟังครับ
Match found.
ถ้าเกิดตั้งแบบว่า เป็น ค่าเริ่มต้นเลยพวกนี้มันจะไม่ได้ยินเสียงข้างหลังมันได้ยินเสียงแต่ไมค์ ประมาณนี้ ไป แล้วไม่ใช่แหลกๆครับอันนี้ 30 fps ของผมไม่ค่อยดีกับการอัดวิดีโอ
Dominating.
ประมาณนี้ครับ ที่ผมทำไว้ สตรีมมิ่ง ได้หมดครับ อันนี้ไม่ต้องแล้วกันเพราะผมตั้งค่านี้แล้ว อันนี้ คือการกดบันทึกครับ สามารถกดบันทึกได้เลยแล้วมันก็จะอัดวิดีโอหน้าจอไปเลย ดูได้ว่า อันนี้ เราอัดไว้แล้ว อันนี้เกี่ยวกับเสียง ถ้าเกิดแบบว่าเสียงมันแตะถึงสีแดงมันจะแบบ เสียงดังเกินไป อันนี้เป็น audio ที่ผมบอก ก็ประมาณนี้นะครับของ การอัดวิดีโอหน้าจอ ขอบคุณที่รับชม ถ้าเกิดฟังไม่รู้เรื่องหรือว่า มันไม่ค่อยได้สาระขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ มีคำแนะนำดีๆก็บอกกันได้นะครับผม